สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้ปี ศูนย์ห้า minorchange แล้วนะคะ Honda CR-V เครื่องยนต์ สองพัน เกียร์ออโต้ปี สองพันห้า ค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีครีมสวยมากๆเลยนะคะ Airbag ABS นะคะ กุญแจรีโมทค่ะ มี cool box ด้วยนะคะ ค่ะ มี cool box รถสวยค่ะ น่าใช้มากๆเลยนะคะ กว้างขวางนั่งสบายเลยค่ะ คันนี้ใช้เงินออกรถ สองหมื่น บาทนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ หกพัน กว่าบาทค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะ รายรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ คนเดียวที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ แต่ถ้าเงินเดือนไม่ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทกู้ร่วมนะคะ เอาคุณพ่อคุณแม่ เอาพี่น้องนะคะ เอาภรรยาสามีมากู้ร่วมรวมรายได้ได้นะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV กว้างขวางนั่งสบาย minorchange แล้วนะคะ แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ น่าใช้มากๆเลยค่ะ สภาพดีนะคะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลยค่ะ เครื่องยนต์ VTEC สองพัน ค่ะ ปี ศูนย์ห้า แล้วนะคะ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะคะ ขนของได้เยอะค่ะ สภาพดีพร้อมใช้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ รถสีเทาสวยมากๆเลยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ พร้อมใช้ทุกอย่างเลยค่ะ Full option ค่ะ สภาพดีค่ะ Honda CR-V เครื่องยนต์ สองพัน VTEC minorchange แล้วนะคะ ปี สองพันห้า ค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ